วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะ
สุวรรณภู
บายบายลูกหมูก่อนบายบาย
มิ
bye bye ลุงหมูมาส่ง สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยว
เที่ยวเหรอ
ไปไหว้พระ
แล้วก็ไปดิสนีย์แลนด์ด้วย
มากันแค่สี่นะ อีกหนึ่งอยู่บ้านนะจ๊ะ วันนี้เราก็เลยลุยกันสี่คน เราจะไปที่
ฮ่องกง
ถึงฮ่องกงแล้วค่ะ เย้
I'm chill. I'm a chill. ถึงแล้วค่ะเราจะมาเล่นตอนนี้เราหนาวมากเลยค่ะหนาวจนเหมือนอยู่ในเมืองน้ำแข็งเลยค่ะ
<laughs> สรุปเราไปไหนคะ
หมวกหมวก
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์
หมวกเลย
ตอนนี้สิบสี่
สิบสี่จริงเหรอทำไมหนาวเงี้ย
อุ่นสุดเท่าไหร่รู้ป่ะ
สิบห้า
สิบหก
โอ้ยตายแล้ว เฮ้ย ครั้งแรกกับการซื้อตั๋วออนไลน์ เฮ้ย มันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยอะจะบอกว่าเพิ่งจองเมื่อกี้เองอะจองในรถเมื่อกี้เออมันดีอะเธอ มีคนบอกเรา
และจ่ายตังค์ยังไง
หนูสแกน หนูสแกน <laughs> จ่ายเอง <laughs> เมื่อกี้มันมีแพ็กเกจด้วยนะ ก็คือค่าตั๋วใช่ป่ะ แล้วก็ค่าอาหารสอง แล้วก็มีเป็นแบบขนมอะไรอย่างเงี้ยอีกหนึ่งนี่ก็ถือว่าคุ้ม แล้วก็อยู่ดีก็เดินเข้ามาเฉยเลย เออ happy ง่าย แม่ได้แล้วสามน่ารักมาก
กินได้แล้วค่ะ หนูได้หกชิ้น
โอ้ยตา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 ยหิวอ่ะ เดี๋ยวแม่จะกินเยอะๆเลย เพราะแม่ต้องใช้พลังงานเยอะมาก น่ากินมาก มันจะกัดเข้าไปหมดเหรอปาง
เอาเมื่อยแล้วเร็วๆจะกินยัดเข้าปากสักที
หนูดีกำลังคิดอยู่จะกินหมดหรือเปล่า เขากินกันยังไงอะ
ที่โรงเรียนหนูมีแฮมเบอร์เกอร์ตัวจิ๋ว
อืมอร่อยด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
กินเสร็จแล้วตอนนี้มาทำอะไรกันคะ
ไปขึ้นสเปซอันนี้ดูสิ
จะได้เล่นอันนี้กัน มาทุกครั้งเล่นทุกครั้งชอบมาก number nine ได้เลขดีด้วย เฮ้ยเหมือนกลับไปเล่นแบบสวนสยามแดนเนรมิตอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้เล่นอย่างนี้กับพ่อนานแล้วเนี่ย ว้าว จากหิมะหมุนจ้า น้องปลา สุดท้ายคุณพ่อเราก็ต้องอุ้มไอ้ตัวจิ๋ว ทาดา <laughs> มาเที่ยวเหนื่อยหรืออุ้มลูกเหนื่อย <laughs>
ตั้งน้ำเลยนะ
ไปเลย go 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 โหดูเดินดูเดินดูเดิน
ตาม ไป
ดูดิสวยปะ
พอที่หนูชูสองนิ้วอย่างนี้เลย
เรามาถ่ายรูปกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แมมครับ ขี่ม้าผาดโผนเหรอครับ นี่เป็นร้านขนมปังนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับเจ้าแม่ฮองฮัมเมื่อกี้ที่เราไหว้ น่ะเราไหว้ตรงนั้นใช่ไหม ออกมาจากตรงนั้นน่ะเลี้ยวซ้ายมาหน่อยนึงนะคะ ก็จะเจอนี่ร้านขนมปัง ร้านเล็กๆเนี่ยนะ อยู่ใกล้ๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นอร่อยมาก อันนี้ซื้อเป็นแบบแฮมไข่มา แล้วก็ขนมปังสับปะรดน่ะแล้วก็ใส่ไส้เนย งานดีอร่อยมาก ฉันว่าอร่อยทุกอย่างแต่กินทุกอย่างไม่ได้นะจ๊ะ เราชิมเอา <laughs> อ่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในร้านอาหารที่คุณหลุยแนะนำเราใช่ไหมน้องปาง นี่ร้านเก่าแก่เนาะที่รักเนาะมันดูเป็นแบบ โบราณโบราณหน่อยนะ แล้วเราก็มาถึงก่อนเวลาค่ะ วันนี้ก็เลยยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ปกติร้านนี้เขาบอกว่าต้องจองด้วยนะ มาแล้ว
มาแล้ว
เมนูโปรดของเราเหมือนเป็นแบบผัดซีอิ๊วแหละ แต่ว่าบ้านเขาไม่ใส่ไข่ แล้วก็จะหอมกระทะมาก แต่ยังไม่เคยกินที่นี่นะ ต้องลอง มาแล้วนกพิราบ โอ้โห โอ้โหโอ้โหไอ้เจ้าโอ้โห
ตกไปเลยตกไปเลย ว้าวใหญ่เลย
หัวเลย <laughs> อร่อยนะ เรามาถึงอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าส่วนใหญ่คนไทยก็จะมากันอยู่แล้วเนาะ ก็คือที่แชกงนะคะ พ่อจะพาแม่เข้าไปในห้างแป๊บหนึ่งใช่ไหม
ไม่ค่ะ
แกคิดหน่อยไหม ปฏิเสธช้าหน่อยก็ได้
เท่าที่รู้จักกันมา ยี่สิบ ปีคิดว่าถ้ามิกปล่อยหนูเดินเข้าไปในห้างนั้นมันจะแป๊บเดียวหรือชั่วโมงครึ่ง
ก็ชั่วโมงสองชั่วโมงแหละก็ชั่วโมงสองชั่วโมงแหละ ทำไม มาแล้วไม่เดินเที่ยวไม่ได้เหรอ
ก็หนูเป็นคนเหมือนแบบกลัวเงินบูดอ่ะเข้าใจป่ะ คือเหมือนแบบกูจะซื้อทุกอย่างใช้หรือเปล่ากูไม่รู้แต่กูซื้อไปก่อนคือกูซื้อกูจะซื้อซื้อจำเป็นไหมไม่ได้จำเป็นแต่กูจะ
บอลนะ
เออ
เยอะ อบด้วยไม้เซลฟี่เลย อ่ะพี่ปิมโก้
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไปไปเลย
เก่งนะเนี่ยดูแลตัวเองได้ละ เยี่ยมเลย
You came at the same time.
อาบน้ำสระผมกันเสร็จหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราไหว้พระกันมาทั้งวันแล้วก็หัวเหม็นสระละหน้าที่พ่อเขาตั้งแต่เด็ก <laughs> เป่าผมให้ลูกตั้งแต่เด็กจนโตเลย น้องปางพ่อเป่าให้เสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จคนแรกเลยเหรอคะ อย่ามาหัวเราะนะ อืม
พูดที
บ๊ายบาย
ไม่มีเสียงพอไม่มีเสียง
พูดสิคะ
วันนี้ก็จะเป็นวันที่สามที่เราอยู่ที่ฮ่องกงนะ แต่ว่าจะเป็นวัน free day นะคะ ก็คือแล้วแต่เลยว่าเด็กๆอยากทำอะไร เราอยากไปเดินที่ไหน ซึ่งเที่ยงละจะออกไปกินข้าว ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงรวมกัน เอาโอเค เราจะกินอันนี้ด้วย โอ้ยน่ารักจังเลยอะช่วยแม่ขายของ อันนี้คือ clear protein นะคะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ย เด็กๆสามารถทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ ทานได้ตั้งแต่สามขวบขึ้นไป
สามขีด
นี่
ตอนหนูห้าขวบ
เป็น หนูกินได้เลยเป็น clear protein นะคะ มีโปรตีน สิบสาม กรัม ศูนย์ fat ศูนย์ sugar ศูนย์น้ำตาล ศูนย์ fat เปล่า กินได้นะ แล้วก็บางคนอาจจะแบบกินโปรตีนไม่ครบ โดยเฉพาะเด็กๆ ลูกเราบอกเลยว่าอะไรอะไร อ๋ออยากพูดด้วย โถ ไม่มีเสียง อ๋อเอามาอันนึง กินได้หมดทั้งครอบครัว คุณแม่ คุณตาคุณยายอะไรได้หมดเอาปีมาไหมคะ อ๋อโอเค ปีมาไปแล้ว โอเค เราต้องบอกว่าจริงๆแล้วบ้านเราอ่ะ มีปัญหานิดนึงตรงที่น้องปรางไม่ค่อยยอมกินเนื้อสัตว์ เราก็เลยแบบเออคิดขึ้นมาว่าควรจะต้องทำอะไรให้เด็กๆดีนะคะ แล้วอันนี้มันก็อร่อยมาก รสชาติเข้าใจง่าย นี่ดึงๆนี้เลย อร่อยมาก รสชาติไม่ประหลาด กินง่าย อืม อร่อย เสียงไปเที่ยวไหนอะเราอะเสียงไปเที่ยวไหน ไม่ใช่ฮ่องกงแล้วเสียงก็ไปแล้ว ไม่กลับ ถุยถุย <laughs> โรลินจีใช่ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปกระเช้าไปขึ้นนองปิง คุณหลุยเนี่ยคือเรารู้จักมาเกือบยี่สิบปีแล้วเนาะ
อืม
สนิทกันมาคุณหลุยนี่เปรียบเสมือนกับเป็นคนในครอบครัวเราไม่ว่าคุณจะไปดิสนีย์จะกินร้านอาหารที่จองยากๆคุณหลุยจองได้หมดและที่สำคัญ่
ใช
คือคุณหลุยพูดภาษาไทยได้คล่องมาก
ใช่ ใช่
ง่ายสุดๆคุณหลุยมีทั้งรถเอาผ่านยันรถบัสคันใหญ่
ได้หมด
ใครอยากมาคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะเดี๋ยวมิกจะส่ง contact คุณหลุยให้นี่คือเรียกว่าลุงหลุยของเด็กๆเลยเด็กๆรักลุงหลุยมากและอีกอย่างคือคุณหลุยเนี่ยเขาจะมีหมูแดงเจ้าประจำของเขา
โอ้อร่อยมาก
อร่อยสุดๆ
คือจริงๆจะบอกว่าเราเองก็ไม่ได้แบบจะต้องจ่ายแพงตลอดเวลานะ ก็คือสามารถแบบคุณหลุยส์ก็พาไปทานแบบโจ๊กสบายๆได้ร้านแบบข้างทางอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
แต่ประเด็นคือคุณหลุยจะพาไปร้าน local
ใช่
ที่คนฮ่องกงกิน
เออ
ไม่ใช่นักท่องเที่ยวกินมันเลยอร่อยมาก
เป็นรสชาติแบบของที่นี่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเราชอบมาก เราก็เป็นสายแบบว่าไม่อยากเสียตังค์เยอะ เอาอร่อยและถูกและดีรวมกันเนาะ มากี่ทีก็ขึ้นเนาะเด็กๆชอบใช่ไหมคะ เด็กๆชอบขึ้นเคเบิลใช่ไหมเพราะว่าอะไร เห็นอะไร
เห็นเครื่องบิน
เห็นเครื่องบินด้วย
เห็นทะเล
เห็นทะเล
เห็นน้ำทางของทะเลแล้วก็เห็นคลื่น
อ่า เดี๋ยววันนี้เราก็จะเห็นอีก แต่แนะนำว่าให้มาตอนเย็นๆหน่อย เพราะว่าร้อนนี่คือสุดยอด ร้อนจริงๆ
เหงื่อแตกเดินไม่ไหวเลย
นี้
เอา
佢全水晶可以一個人喺裏邊想點拍就點拍。
ได้สิ ขึ้นมาแล้ว
เราถึงแล้ว
ถึงอะไรเราเพิ่งจะขึ้น
ทะเลทะเลไทยที่นี่ทะเลสวยมาก
อืม
อืมตัวแสบวิ่งกับพ่อหนีแม่ดู ดูดูดู โหอากาศดีเนาะ
โอ้โหนี่คือคนขอพร
ใช่ธรรมดา เราก็อยากมาขอเหมือนกัน นี่ก็ถือว่าน้อยนะเพราะคนเยอะมากอะ โอ้โห
ได้ไหม กินทั้งวัน
นี่ปี
ก่อนกลับนะคะแล้วก็
ก่อนกลับ
ก่อนกลับเมืองไทยไงก่อนกลับบ้านไง
ใช่
ก็กินกิน
อันนี้คือตอนสุดท้ายแล้วเพราะตอนนี้อยู่กำลังจะ boarding แล้ว
ก่อนกลับก็ขอนะ ห่านไก่
อีกสักรอบ
หมูกรอบผัดถั่ว <laughs> ไอ้สองคนนั่นคือกินอะไรเนี่ยราเมงนะคะ ขอตัวกินก่อนเดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปเที่ยวใหม่จริงๆจะบอกว่าของกินที่ airport อะ ที่มันเป็นแบบร้านอันนี้อะไร
อร่อยมาก
food court เงี้ยเนาะอร่อยทุกร้านอร่อยหมดเลย เนาะเดี๋ยววันหลังเราพาไปเที่ยวใหม่นะทุกคนบ๊ายบายเจอกันนะทุกคน
บ๊ายบาย
อย่าลืม
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งกางกางแกงแกงด้วยนะคะ
กด นะ
เราจะทำให้คุณได้เป็นที่แขกที่ทุกคนก็ติดตามกันได้เลย กดไลค์ด้วยใจกด subscribe ด้วยความรักครอบครัวที่น่ารักของเรา น้อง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 